ในรถมีคนไข้ฉุกเฉินแต่ตามมาด่าให้ปิดไซเรน ในรถมีคนไข้ฉุกเฉินแต่ตามมาด่าให้ปิดไซเรน ค่ะพอดีว่าเมื่อเช้าอะค่ะเราไปรับเคสหนึ่งที่ตรง ซอยโรงพยาบาลบางจากรับจากบ้านเพื่อจะมาพาน้องอะมาหาหมอที่ศิริราช ก็ขับมาปกติอะค่ะแล้วก็เปิดไฟแล้วทีนี้เราไม่ได้เปิดเสียงเพราะว่าน้องคนไข้เนี่ยคือน้องเขาจะเป็นคนที่ปวดหัวง่ายเราก็เลยไม่เปิดเสียง ก็เปิดแต่ไฟอย่างเดียวแล้วซึ่งน้องอ่ะเขาใช้ไบแพดคือที่ช่วยหายใจตรงคอ
อืม
แล้วเครื่องอะค่ะมันไม่ค่อยดี มันเก็บไฟไม่อยู่ ก็เลยต้องมาใช้ไฟที่รถเรา แล้วทีนี้มีพอเรากำลัง หันดูน้องอ่ะแล้วมีลุงคนหนึ่งอ่ะขับเบนซ์อ่ะ เขาขับมาทางด้านข้างของคนขับ เพื่อจะเขาลดกระจกลง แล้วเขาถามคนขับว่าคือแฟนเราอ่ะคนขับว่าเออเปิดไฟทำไม ให้ปิดไฟรู้ไหมคันหลังอะแสบตา เราก็บอกเขาว่า เราอ่ะมีคนไข้อยู่ข้างในเป็นคนไข้ฉุกเฉินแต่เราไม่ได้อธิบายว่าเออน้องใช้บายแพดถ้าน้องไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วน้องจะหายใจไม่ได้เราต้องรีบไปให้ถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเราไม่ได้อธิบายถึงขนาดนั้นแค่บอกว่ามีคนไข้ฉุกเฉินอยู่ข้างใน
อืม
เขาก็บอกให้เราปิดไฟ
อืม
ซึ่งงงมากให้เราปิดไฟ <laughs> เขาพูดแบบเสียงเหวี่ยงมากเลยค่ะ
พูดยังไงนะคะ
แบบเสียงแบบคนโมโหอ่ะแบบโมโหอ่ะ ว่าเปิดทำไมแสบตารู้ไหมว่าข้างหลังแสบตา ซึ่งรถที่ตามหลังมาคือเขาเห็นไฟเนี่ยเขาก็จะจอดอยู่ห่างๆแล้วก็มีแต่มีคนมีคันนี้คันเดียวอะค่ะที่ขับมา
อืม
ปาดข้างเราแล้วก็เปิดกระจกว่าเราแล้วก็ขับปาดซ้ายปาดขวาตลอดเลยตลอดเส้นทาง
อืม
ก็นึกว่าเออเขาอาจจะตามไปที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ตามเขาก็ติดไฟแดงคือตกใจญาติก็บอกว่ามีอะไรกันหรอ ก็บอกว่าพอดีว่า มีรถอะเขามาปาดข้างแล้วให้เราปิดไฟ ญาติบอกอ้าวทำไมทำอย่างนั้นแล้วลูกก็ไปถึงโรงพยาบาลช้าล่ะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาก็บอก เราก็เลยงงไม่เคยเจอ
ตอนนั้นเองคนไข้วิกฤตยังไงบ้างคะพี่ออย
คือน้องอ่ะเขาจะมีใบแพดอันหนึ่งที่ไว้ช่วยหายใจแต่ว่าเครื่องเหมือนที่อย่างที่บอกคือมันแบตมันเสื่อมมันจะเก็บไฟไม่ได้เหมือนมือถืออะค่ะ
อืม
ติดติดดับดับประมาณนี้แล้วก็เราก็เลยเอาปลั๊กอะมาเสียบกับที่รถเราแล้วซึ่งมันเป็นเครื่องแปลงไฟพอเครื่องแปลงไฟเรามันร้อนอะมันก็จะตัดเครื่องไบแพดที่น้องใช้ก็คือตัดเหมือนกัน
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะเราก็ต้องคอยปิดคอยเปิดเครื่องอยู่ตลอด
ค่ะแล้วน้องต้องไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขาดอากาศหายใจไม่ได้
มัน คือน้องขาดไม่ได้เลยแบบนิดเดียวก็ไม่ได้แบบนิดเดียวก็เริ่มหน้าแดงประมาณสัก2-3 นาทีน้องก็จะเริ่มหน้าเขียวแล้วอะค่ะ
อืม
อยากจะบอกว่ารถฉุกเฉินทุกคันนะคะเขาไม่ได้เปิดไฟเล่นเขาต้องมีเหตุจริงๆเขาถึงได้เปิดหรือว่าเขามี คนไข้อยู่ข้างในเขาถึงได้เปิด อยากให้เขาแบบ อย่าไปมองอาจจะไปมองที่อื่นมาหรืออาจจะไปเจอคลิปอื่นมาที่มันไม่ดีอะแต่มันไม่ใช่ทุกคันนะคะ
อืม
อยากจะให้เขาหลบให้นิดนึงที่เปิดไฟอะเพราะว่าขนาดเราเปิดไฟอะรถยังไม่อยากหลบให้เราเลยถ้าให้เราปิดไฟแล้วพาคนไข้ไปอะ ก็ไม่น่าจะรอดอะค่ะอยากจะให้เขาเปิดใจนิดนึงกับรถพยาบาล
แล้วอย่างนี้พี่ออยจะมีไปแจ้งความดำเนินคดีกับลุงไหมคะ
ไม่อะค่ะก็คืออยากจะ แชร์ข้อมูลให้ไปถึงเขาเพื่อเขาจะได้รู้ว่าเขาไม่น่าทำแบบนี้กับรถพยาบาล